คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมอยู่ที่ แอล เอส เอ็ม เก้าสิบเก้า ในโหมดเกมยิงปลาครับ เข้ามาที่ Joker Game และเข้ามาที่ Fish Hunting Golden Tod ครับ ไปกันครับ ตัวนี้ Golden Tod โอ้โห ขบวน เต็มขบวน อย่าลืมครับ ดูซ้ายดูขวานะครับ ว่าเป้าเราไปกดโดนอะไรหรือเปล่า ข้อควรระวังนะครับ อันนี้นี่กดตังค์นะครับ เพิ่มตังค์ อันนี้นะครับ เพิ่มตังค์กดเข้าไปเรื่อยๆ ห้าบาท สิบบาท สามสิบบาท หก ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย เนี่ย สิบสตางค์นะครับ ต่อหนึ่งนัดนะครับ เราเริ่มกันที่ หนึ่งบาทครับ ไปครับ เราก็สาดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ สาดไปเรื่อยอย่าเพิ่งไปเจาะจงนะ แรกนะครับ ประมาณหนึ่งนาที ประมาณหนึ่งนาทีครับ สาดไปเรื่อยๆก่อนครับ หนึ่งนาที หนึ่งนาทีสาดไปเรื่อย อะไรแตกครับ สองร้อยมาเฉยครับ หนึ่งบาท การระเบิดได้สองร้อย งงไปที่ คืออะไรอะฮะ ผมมองไม่ทันจริงๆ เพราะผมสาดไปทั่วเลยอะ เอ้ย หนึ่งบาทครับ สองร้อย ทีนี้เราเพิ่มนะ เราเพิ่ม เราเพิ่มไป ห้าบาทครับ ไปครับ สาดไปก่อนครับ สาดไปครับ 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 ไปครับ ก็ยังมาครับ ก็ยังมาอยู่ครับ ก็ยังมาอยู่ครับ สาดไปครับ สาดไปครับ ตอนนี้ผมมี อะไรนั้น อะไร อ๋อ อ๋อ โว้โว้โว้ร้องร้อง เจ็บไหมหนู เจ็บไหมครับ เจ็บไหมครับ เจ็บไหม โอ้ยเจ็บ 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 อ๋อ โอ้ยเจ็บ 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 เจ็บไหม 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 เจ็บ ยิงเริ่มแล้วครับ เริ่มไวแล้วครับ เริ่มไวแล้วครับ ยอดผมอะลดเริ่ม เริ่มไวแล้วครับ สองร้อยครับ สองร้อย ทีนี้ อ้าว ม ให้บ้างเด้อ อืม ยังได้อยู่นะครับ ยังยังยังมีทุนยิงอยู่นะครับยังมีทุนยิงอยู่ ยังไม่ยังไม่ซะ ไปเรื่อยๆครับยิงไปเรื่อยๆถ้านิ้วล็อกหรือไม่ไหวจริงๆก็ต้อง ใช้แบบอัตโนมัตินะครับ แต่ผมซ้อมนิ้วมาแล้วครับผมทายามาก่อนเรียบร้อย เป็นไงครับยอด ยอดผมเป็นไงครับ ร้องแล้วครับตอนนี้ โอ้โหโอ้ no โอ้ no โอ้จะหมดแล้วร้อยสุดท้ายครับขึ้นมาอีกห้าร้อยโอ้ยจะหายใจคว่ำครับถอยสักทีหนึ่งนะผมก็จะไปแล้วเนี่ย โอ้โหผมมือผมจะล็อกแล้วตอนนี้ขนาดทายามานะ ขนาดทายามาจะไม่ไหวแล้วเนี่ย มาหน่อยสิจ้ามาหน่อยสิจ้า จบแล้วครับจบชีวิตแล้วโอ้ยอะไรการระเบิดเจ็ดร้อยห้าสิบโอ้ว้าว ว้าว ผมเพิ่งมาได้แค่ร้อยกว่าบาทเองนะเนี่ย เอาไงดีอ่ะพี่น้องผมไปดีกว่านะเนี่ยกำไรผมมาแล้วนิดนึงก็ต้องเอาครับดีกว่าเสียนะ โอเคครับ กดถูกใจกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ก็ได้ถอนครับได้ค่ายานิดนึง แต่ยาผมซื้อไว้ได้ได้ยินเสียงนะกดนิ้วอยู่นะฮะ วันนี้กดถูกใจกด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับไปถอนแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณครับ